ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูนะครับการเพิ่มโครงการต่อนะครับ หลังจากที่เรา ได้ นะครับดำเนินการตั้งคณะกรรมการ แล้วก็ได้ คณะกรรมการได้ประมาณราคาออกมาแล้วนะครับ เราจะทำยังไงกันต่อนะครับ เข้าสู่ระบบ นะ ก็มาที่รายการโครงการนะครับ คลิกเข้าไป นะครับ นะครับ ก็ไปที่นะครับลานกีฬาอเนกประสงค์นะครับตรงนี้ อ้าว ก็เข้าไปนะครับ ก็ เพราะว่าราคาตั้งแต่หนึ่งแสนไปเราต้องระบุรายละเอียดนะครับก็ คลิกเข้าไปครับ ก็เลือกไฟล์ครับผม ก่อน ที่เราจะได้ไฟล์ตัวนี้มาก็คือเราแปลงจากตัวนี้นะครับ แปลงก็เวลาเราแปลงก็คลิกเป็นเซฟนะครับ บันทึกเป็น พี ดี เอฟ นะครับ ตัวนี้ ก็ มาคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยน พี ดี เอฟ ตรงนี้นะครับ ก็จะบันทึกไว้เป็น พี ดี เอฟ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาอัพไฟล์นะครับก็ให้ท่านผอ.เซ็นหรือใครจะเมื่อเซ็นแล้วก็สแกนนะครับโดยใช้เครื่องสแกนหรือเครื่องปริ้นรุ่นใหม่นะครับมันก็จะมีเครื่องสแกนอยู่ ก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็น ลานกีฬานะครับไฟล์ก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ ออกมานะครับถ้าสแกนเสร็จแล้วนะครับก็จะเรียง ออกมาอย่างนี้เพื่อจะมาอัพขึ้นนะครับ ก็เราก็จะมาอัพตัวนี้กันนะครับ ผมก็จะ ไปที่งาน พัสดุครับไปที่ พัสดุ มาที่ลานกีฬาก็เลือกครับตัวนี้ ก็ Open นะฮะ ก็ทำเป็น พี ดี เอฟ ทั้งหมดนะครับแต่ว่าบางทีเราก็น่าจะลองไฟล์ที่เป็น Excel เลยได้ไหมนะครับ ถ้าเป็น Excel Open ได้ไหมอ๋อ Excel ก็ได้นะครับตัวนี้ นะฮะแต่ว่าเขา แนบไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับตัวนี้ก็เพราะฉะนั้น Excel ก็ไม่เอาแล้วกันก็ ไฟล์ชื่อไฟล์ก็เป็นบันทึกครับ ก็จะได้ออกมาเนี่ยก็จะเป็นอันสมบูรณ์นะครับก็กดบันทึก เน็ตช้านะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มโครงการที่เสร็จสมบูรณ์นะครับเราก็เข้าไปทำงานขั้นต่อไป